พระเจ้าตรัสกับซามูเอล ในไม่ช้านางฮันนาคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และตั้งชื่อว่าซามูเอล ซึ่งแปลว่าฉันทูลขอเขาจากพระเจ้า นางฮันนาและเอลคานามีความสุขมาก แต่ทั้งสองไม่ลืมสัญญาที่นางฮันนาให้ไว้กับพระเจ้า เมื่อซามูเอลโตขึ้นทั้งสองนำซามูเอลไปยังพลับพลาของพระเจ้า และปล่อยเขาให้อยู่ปรนนิบัติเอลี เอลีต้องการเขามาก เพราะว่าลูกของเอลีเองที่เป็นปุโรหิตไม่ซื่อสัตย์ พ่อแม่ของซามูเอลไปเยี่ยมเขาทุกๆปี นางฮันนามักจะนำเสื้อผ้าใหม่ที่นางทำด้วยตนเองมาให้เขา แล้วพระเจ้าทรงอวยพรนางฮันนาและเอลคานาให้มีลูกชายอีก3คน และลูกสาว2คน คืนหนึ่งขณะที่นอนหลับอยู่ ซามูเอลได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขา ก็นึกว่าเอลีเรียก จึงวิ่งไปถามเขาว่าต้องการอะไร เอลีบอกว่าเขาไม่ได้เรียกกลับไปนอนเถอะ ซามูเอล ซามูเอลเอ๋ย ซามูเอลได้ยินเสียงเรียกอีกครั้ง ก็วิ่งไปตามถามเอลีอีกว่าต้องการอะไร ลูกเอ๋ย เราไม่ได้เรียกเจ้ากลับไปนอนเถอะ และคราวนี้ถ้าเจ้าได้ยินเสียงเรียกอีกให้ตอบว่า ตรัสเถิดพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์กำลังฟังอยู่ ซามูเอลทำตามที่เอลีบอก เมื่อเขาได้ยินเสียงเรียกอีก เขาพูดว่า พระองค์เจ้าตรัสเถิด ข้าพระองค์จะฟัง พระเจ้าให้ซามูเอลไปบอกเอลีว่า พระองค์จะลงโทษโฮฟนีและฟีเนหัส ลูกๆของเขาที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ซามูเอลไม่อยากบอกข่าวร้ายนี้แต่จำต้องทำ เมื่อเอลีได้ฟังก็บอกว่า พระเจ้าจะทรงทำสิ่งที่พระองค์เห็นว่าดีที่สุด